สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BearioTH Channel ครับผมคลิปวิดีโอนี้นะครับ เราอยู่กันในเกม Ragnarok V Return นะฮะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมช่อง BearioTH มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะได้แนะนำอาชีพ Merchant นะครับสำหรับ Ragnarok V Return เพราะว่าเป็นอาชีพที่ทุกคนจับตามองมากเลย เพราะเป็นอาชีพเดียวที่สามารถตั้งร้านขายของได้ ทุกคน มาแล้วในที่สุดมันก็มาสักทีอาชีพที่สามารถตั้งร้านขายของได้ในเกมนะฮะ มาเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับว่า Blacksmith นะฮะหรือ Merchant เนี่ยเองนะครับอาชีพพ่อค้าเนี่ย จะมีในส่วนของ skill อะไรบ้างนะครับ แล้วก็ค่า status up อย่างไรแบ่งเป็นสายอะไรได้บ้างนะฮะไปดูกัน
เราต้องปลุกท่านเบลเดอร์ให้เร็วที่สุด
สำหรับ Merchant นะครับเนี่ย costume นะครับ costume สำหรับผู้ชายและผู้หญิงยังคงเหมือนเดิมนะครับ ยังคงอ้างอิงจาก Ragnarok Classic นะฮะ costume ก็จะยังคงเหมือนเดิมปรับแต่งนะครับ ให้ร่วมสมัยหน่อยนะครับ ส่วน skill นะฮะเขาก็จะมีมากโขตามนี้เลย มาเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นจาก skill แรกกันก่อนเลยนะครับ skill แรกนะครับเป็น skill buff นะครับ เราสามารถนะฮะอัญเชิญ รถเข็นนะครับออกมาสำหรับการใช้ skill และสามารถ เปิดปิดยกเลิกได้ตลอดเวลาเลย ก็คือเป็น skill เรียก cart มานั่นเองหรือรถเข็นมานะครับนะ cooldown นะครับจะอยู่ที่ 0.5 วิก็คือเรียกปิดเรียกปิดเรียกเปิดปิดได้อยู่ตลอดเลยนะ ต่อไปเป็น Cart Revolution นะครับ ชอบอะ <laughs> เรียกรถเข็นมาจับรถเข็นเคลี้ยงใส่หน้าเลยนะฮะ Cart Revolution นะครับเป็นการโจมตีเป้าหมายหมู่นะครับโดยการปารถเข็นไปใส่ศัตรูสร้าง damage 167 ของการโจมตีกายภาพนะครับ กับศัตรูภายในระยะ 1.5 เมตรนะครับ ใช้ SP 5 นะฮะระยะโจมตี 1 เมตร การโจมตีนะครับ 1 ครั้ง cooldown 7 วินะฮะ เป็นไง motion โคตรเอา โคตรดุ โคตรร้าย โคตรอันตรายป่ารถเข็นใส่หน้าเลย ยกรถเข็นเคลี้ยงใส่หน้าฮะ ต่อไปเป็น skill Act Mastery ครับ ช่วยเพิ่มค่า Attack 5%และก็ Hit อีก 5%ครับ ต่อมา Discount นะครับ skill นี้นะฮะจะเป็น skill Passive ที่จะช่วยลดนะครับในการซื้อของกับ NPC ลง 1% 1 เลเวลนะครับ ต่อไปเป็น Enhance HP ก็ช่วยเพิ่ม HP สูงสุดนะฮะ 5%ช่วยเพิ่ม HP สูงสุด 5%นะ ต่อไปเป็น skill Attack ครับ Active เป็น skill Pirate Slash นะฮะ ถูกไหมอ่านถูกนะ Pirate Slash นะฮะ เป็น skill Attack ครับโจมตีเป็นเป้าหมายหมู่นะฮะ เป็นการปาคลื่นนะครับ เป็นรูปกากบาทนะฮะ ไปข้างหน้าโจมตีเป้าหมายหมู่ในระยะ 6 เมตรนะครับ สร้างความเสียหาย 184% ของพลังโจมตีนะฮะ ใช้ SP อยู่ทั้งสิ้น 8 หน่วยและระยะโจมตี 5 เมตรครับการโจมตี 1 ครั้งและ cooldown 11 วิครับ เป็นไงท่าสวยไหม เออ ฟาดขวานนะฮะไปข้างหน้าเป็นลูกกากบาทคุณคิดดูอย่างเอา ต่อไปนะครับเป็น skill Enhanced Cart Recovery ใครที่เล่นพ่อค้านะภูมิใจได้เลย เพราะว่ารู้สึกว่า skill มันอวยมาก cooldown ลด skill ลงนะครับของการใช้ skill Cart Revolution 0.4 วิต่อ1นะครับต่อ1เลเวลเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถปา Cart Revolution ได้เร็วยิ่งขึ้นนะฮะต่อไปเป็น Crazy Uproar Crazy Uproar จะเป็น skill buff นะครับให้กับเพื่อนในทีมและตัวเราเองด้วย strength เพิ่มขึ้น 5 หน่วยสำหรับคนที่เล่นสายโจมตีกายภาพนะครับไม่ว่าโจรนักธนูหรือว่านักดาบนะครับ damage ตัวนี้นี่คือแบบเพิ่มแบบบึ้มๆเลยนะฮะ10 เม็ดนะครับเป็นระยะเวลา 30 วิ ใช้ SP 7 หน่วยครับผม Emotion ก็สวยนะ ต่อไปเป็น Overchance นะครับ เวลาเราขายของจะช่วยเพิ่มกำไรขึ้นอีก 1%นะครับ ของราคาสินค้านั้นๆนะฮะ ก็โอเคเลย และนี่ ทุกคนจ๋า Mammonite นะฮะ Mammonite เราจะไม่ใช่เป็นการเอาขวานไปสับหัว เราจะเป็นการที่ถือถุงเงินแล้วขว้างใส่หัวมันเลยนะครับ โอ้เท่เป็น skill โจมตีเป้าหมายเดี่ยวนะครับ เป็นการฟาดกระบาลด้วยเงินนะฮะถุงเงินนะฮะ ทำ damage 202%การโจมตีกายภาพนะครับ และก็ใช้ Zeny นะฮะ 131 Zeny ที่มีอยู่แทน SP นะครับ ทุกคนเห็นไหม นี่ฮะ ถ้าหากว่า Zeny เราไม่มี ผมจะบอกว่าถ้าหาก Zeny เราไม่มี มันจะหัก SP เราแทนนะฮะ มันจะหัก SP เราแทน 131 หน่วย ทุกคนเห็นไหม แทนนะครับ ถ้าในกรณีที่ Zeny เราหมดมันจะหัก SP เราแทน การโจมตีจะโจมตีระยะ 1 เม็ดและโจมตี 1 ครั้ง cooldown 7 วิทุกคน ผมบอกเลยว่าเอาเรื่องทุบกระบาลแยก แล้วก็อันนี้เป็น skill นะครับ เปลี่ยนรถเข็นนะครับ ยิ่งเลเวลสูงขึ้นสามารถเลือกรถเข็นได้สวยงามยิ่งขึ้นนะครับ เป็นไงพ่อค้าทุกคนคิดเห็นว่าไง เด็ดไหม
ข้าจะขอความช่วยเหลือจากท่านอีก
นอกเหนือนะครับ นอกเหนือจากอาชีพ merchant แล้วเนี่ยเมื่อเราเปลี่ยนเป็น blacksmith กับ Whitesmith หรือ Master Smith เนี่ย skill ของเขาเนี่ยจะอวยไปในทางของ buff และทำ damage ได้ดียิ่งขึ้นนะฮะทำ damage ได้อลังการงานสร้างขึ้นกว่าเดิม เพราะฉะนั้นเนี่ย Blacksmith จัดเป็นตัวหนึ่งที่ถามว่า OP ไหมก็ค่อนข้าง OP เลยในระดับหนึ่งครับ แต่ว่ามันก็ต้องอยู่ที่ว่าเราชื่นชอบหรือเปล่าเราเข้าใจในสาม skill ไหม ส่วนตัวผมคิดว่า Blacksmith เป็นตัวหนึ่งที่ ต้องมีในปาร์ตี้เหมือนกับพีทนะครับ เพราะว่ามันสามารถ buff damage ให้กับเพื่อนในทีมได้ เพราะงั้นใครที่เป็น สายพ่อค้านะครับแม่ค้าที่รออยู่เนี่ย ไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับ Blacksmith นะ ผมบอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนจากที่ดู preview skill เมื่อสักครู่นะครับ skill เริ่มต้นก็ว้าวแล้วอะพอเป็น Blacksmith กับ Whitesmith มันอาจจะว้าวขึ้นกว่าเดิม หรืออาจจะแป้วก็ได้นะใครจะรู้ใช่ไหมแต่แน่นอนแหละครับมันเป็นสาย skill แล้วก็คนที่จะเล่นเป็นสายโจมตีปกติสามารถเล่นได้ไหมเล่นได้เช่นกันครับเพราะฉะนั้นมาดูนะฮะสำหรับ 3 สายที่แนะนำให้เล่นเลยนะครับ3สายก็คือสายแรกขอยกตัวอย่างเป็นสาย skill ก่อนเลยแล้วกัน ซึ่งเน้นย้ำไปในทาง skill เลยก็คืออัด skill แรงๆนะครับก็คือ strength pure เนาะต่อไปเป็นในสายของ buff ครับเราจะมีในส่วนของ strength และก็ VIT ครับ ซึ่งจะทำให้ตัวเราถึกขึ้น บวกกับค่านะฮะค่า INT เนาะค่า INT ที่เพิ่มขึ้นด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราใช้ skill อย่างเงี้ยครับ เราจะ buff ให้เพื่อนบ่อยๆ เพราะฉะนั้นตัวเราต้องถึกเนาะแล้วก็มี damage ด้วยนะฮะมันจะทำให้ตัวเราตีได้แรงยิ่งขึ้น ตีแรงไหมมันก็ตีแรงนั่นแหละ แต่ว่ามันตีแรงไม่สุดไงแต่ว่าตัวมันถึก เพราะฉะนั้นมันจะคอยแบบทำซีซีแล้วคอยยื้อให้เพื่อนได้ แล้วก็เป็นตัว buff ให้กับเพื่อนในทีมได้ด้วยสำหรับคนที่เล่นสาย AGI เล่นได้ไหม พี่ผมใจรักผมอยากฟันแบบยิกยิกฟันรัวๆผมชอบขวานรัวขวานทุบนะทำได้ครับ เพราะว่าไม่แน่ Blacksmith นะครับพอเปลี่ยนเป็น Blacksmith แล้วเนี่ยมันจะมี Adrenaline Rush นะฮะมันจะอาจจะมี skill Adrenaline Rush เพิ่ม SPD ในการโจมตีของเราก็ได้นะฮะแล้วแต่ชอบแล้วแต่เราชอบเนาะแต่จากใจผมอยากให้ทุกคนลองเล่นเป็นสาย skill ดีกว่า เพราะว่ามันค่อนข้างจะช่วยในส่วนของการทำ damage แล้วก็การใช้ชีวิตประจำวันมันจะได้ไม่เบื่อเนาะ แต่ว่าจะลองเล่นเป็นสาย SPD ก็ได้ครับไม่ติดเนาะแต่ให้เป็นสาย SPD แล้วทั้งทีก็ขี้ไปโลดนะฮะทุบให้ขี้ไปเลย อ่ะ สำหรับคลิปนี้นะครับ เป็นไงทุกคนดูอาชีพพ่อค้า merchant ไปแล้วเนี่ยโอเคไหมรู้สึกว่ามีทิศทางในการเล่นของตัวเองหรือยัง ผมว่าทุกคนดูแล้วก็น่าจะ get ในส่วนของ skill แล้วก็ใครไม่ get นะครับแนะนำให้ไปดูวนซ้ำนะฮะใครไม่ get แนะนำให้ไปดูวนซ้ำอีกทีหนึ่งว่าจะเล่นไปในทิศทางไหนดี แต่สำหรับตัวผมผมแนะนำว่าพ่อค้าเด็ดมากนะครับ แล้วอย่าลืมว่าพ่อค้าเป็นหนึ่งอาชีพที่สามารถตั้งร้านขายของได้นะฮะเป็นหนึ่งอาชีพที่สามารถตั้งร้านขายของได้ เพราะฉะนั้นไม่ต้องเป็นกังวลเลยครับ เพราะว่าพ่อค้าเจ๋งนะ เอาละสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนดูแล้วมีความรู้นะฮะหวังว่าจะเป็นความรู้ด้วยสำหรับทุกๆคนนะครับ ไม่จำเป็นต้องลอกทั้งหมดก็ได้เอามา adapt ใช้เป็นของตัวเองนะครับ และอย่าลืมนะฮะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง BearioTH Channel ด้วยผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ฝากช่วยดันช่อง BearioTH ไปให้ถึง 100,000 sub นะฮะไปให้ถึง 100,000 sub ด้วยขอขอบพระคุณจากใจเลยทุกคนนะฮะยังไงก็อย่าลืมนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง BearioTH ช่วยดันหน่อยนะฮะช่วยกันดันให้ไปให้ถึง 100,000 sub เลยนะฮะขอบพระคุณจริงๆนะครับจากใจเลยสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับทุกคนสวัสดีครับ